และแล้วก็อยู่ใน EP ลูกซองเหมือนเดิมนะครับทุกคน หุ้ยกองกันเป็นเบือเลยทำอะไรกันวะเนี่ย <laughs> อยู่กันเป็นจุกเลยอะ ทำอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหเลือดเหลือหนึ่งทำไงดี โอ้ยังไปต่อได้อยู่ อุ้ยรถไฟมาฮะ โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง ตุ๋ยครับตุ๋ย จังหวะนี้ต้องตุ๋ยอย่างเดียว <laughs> ตุ๋ยอะ <laughs> โอ้โหเพื่อนก็จะมาตุ๋ยกับเราด้วยนะ ตุ๋ยตูดนี่โคตรชอบเลย เป็นอะไรที่ชอบชอบ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใครที่ดูคลิปเราและยังไม่ได้กดติดตามให้เรานะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วกดทั้งหมดเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนและชาว PB ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ พี่ก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่นลูกซองนะครับผม ก็ใช้เป็น Zombie Slayer Demon Hunter นะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะถูกนะ Demon Hunter โอ้โห ฝั่งเดี๋ยวเราต้องรอฝั่งนู้นเขาเข้ามากันเยอะก่อนนะครับตอนนี้เขามี2คนรู้สึกว่ามันจะยิงแบบไม่ค่อยสนุกเลย <laughs> อุ้ย ตกใจ ตกใจเลยอยู่ต่อหน้าเลยเมื่อกี้อยู่ดีก็แวบออกมา เอ้ยอยู่เสาเรียบร้อยฮะหัวแตก โอ้โหปืนแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยทำไมพูดเหน่อๆวะ เอ้ยโอ้โห ลมไปหนึ่งลูกนะ ตอนนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงรบกวนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับก็คือ ตอนนี้ก็ฝนกำลังแบบ เหมือน มันจะหยุดตกนะครับก็เลยแบบเป็น หยดฝน จากต้นไม้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะสร้างความรำคาญให้ทุกคนนิดนึง <laughs> โอ้โหยังได้อยู่เลือดหนึ่งยังได้อยู่ <laughs> สู้แค่ไหวฮะ ไม่ไหวก็เกิดใหม่ <laughs> เกิน คติประจำใจฉัน อุ้ย แสกหน้าเลย
ใช่
อุ้ย เอ้ยเอ้ยเก็บปืนให้เพื่อนเก็บปืน <laughs> ไม่ช่วยยิงแถมเก็บปืนด้วยนะ เรียบร้อยฮะ ตุ๋ยตูด โอ้โห กระพริบมาขนาดนี้ อุ้ย ไม่ตายเฉยเลย 2 นัดเลยเมื่อกี้ กับบานผ่า อุ้ย ลอยไม่ได้ว่ะ เพื่อนมันเกิดโคตรไวเลย ตั้งแต่มีเกิดร้อยมาเนี่ย เดธแมทนี่ แทบจะบุกฐานไม่ได้เลย บุกนี่ก็คือยิงตายปุ๊บเขาก็เกิดแล้วก็วิ่งไม่ทันอ่ะ โอ้ย เจอไง อุ้ย เรายิงไป 19 ตัวแล้วเหรอ มัวแต่คุยเพลิน <laughs> 19 ตัวแล้วเหรอ เร็วเกิน เฮ้ย ลอยเลยทุกคนเห็นว่าเมื่อกี้ลอย <laughs> กระเด็นอย่างลอยอ่ะ ถ้าทุกคนอยากยิงแล้วมันกระเด็นกระดอนแบบนี้นะ ให้ทุกคนไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เปิดฟิสิกส์อันเดียวนะครับผม ฟิสิกส์ก็คือการเคลื่อนไหวของ อะไรวะ จะบอกนะ สิ่งวัตถุนั้นๆนะครับผม อย่างถ้วยแก้วอะไรเวลาเรายิงมันก็จะแตก แล้วก็กระเด็นกระดอนไปนะครับผม ถ้าเราไม่ปิดนะครับ เอ้ย ถ้าเราไม่เปิดนะครับ มันก็จะ เฉยๆครับ มันไม่สนุกเหมือนเล่นลูกซองนะครับ ถ้าเล่นลูกซองนี่ยิงโดนนี่ก็คือกระเด็นแน่นอน <laughs> สะใจคนยิงฮะ หมดแต่โม้ฮะ ตายไปเลย <laughs> ในรถไฟนะ ยืนรถไฟโคตรเก่งเลยพวกเนี้ย มันยืนกันได้ยังไงวะ แต่ขอลองมั่งแล้วกัน รถไฟเนี่ย เอ้า เราไม่เห็นเลย ไปอยู่ไหนกันหมด อุ้ย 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 ถ้าหลอยได้เมื่อกี้นี้ก็คือ 4-5 ตัวเมื่อกี้น่ะเสร็จเรียบเลยนะ ถ้าไม่มีใครเห็นเมื่อกี้น่ะ พลาดโอกาส โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ <laughs> เฮ้ย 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 ทำอะไรกันวะ เขาทำอะไรกันอะ เขารอเก็บปืนกันเหรอ <laughs> ไอ้เฮียยืนรอแบบเป็นจุ่มเลยอะ 2-3 คนน่ะเมื่อกี้ อุ้ย ยิงไม่โดนเองนะฮะ เฮ้ย อ้วน ไอ้อ้วน อ้วนทำไร เอ้ย มันไม่เห็น มันไม่เห็น เห็นไหมวะ เห็นไหม เฮ้ย ไม่เห็น อ้าว อย่างนี้ก็สวย โอ้โห โอ้โห ใครปาสโมกวะ มันเป็นสโมกหรือมันเป็นแก๊สวะ ไอตัวเนี้ย อุ้ย นี่ไง มาแล้ว อยู่ทำอะไรกัน เป็นกลุ่มเลยอะ เหมือนจะรอเก็บปืนหรือเปล่า ซอมบี้กระบอกเดียวเสียว <laughs> ทุย ซอมบี้กับ ทุย น่ะ ลิ้นพันกัน <laughs> ซอมบี้กับกระบอกเดียวเสียวกันทั้งซอย พูดถูกสักทีอะไรวะ แค่นี้เอง โอ้โห จังหวะนี้โดนแก๊สพิษก็เดี้ยงฮะ เลือดเหลือหนึ่ง ไม่มีรอด ถ้าโดนแก๊สพิษนี่ก็คือแบบ โอ้โห ไม่อยากจะพูด โอ้โห เฮ้ย เนียนขวามีว่ะ ยืนขวามีว่ะ นี่ไง เนียนขวาเหรอ ทำไมรู้สึกฝั่งนู้นคนเข้ามาโคตรน้อยเลย น้อย มันน้อยแปลกๆ เรียบร้อยฮะ จะไปไหน อุ้ย เกิดพอดี มีคนเกิดนะ เอ้ย ดีนะ เรานั่งทันนะครับ ถ้านั่งไม่ทันเมื่อกี้เนี่ยเสียวกันทั้งซอยแน่เลย เฮ้ย ทะเลทาร่ามาทำไม อุ้ย ปืนลูกซองตัวใหม่ โคตรเกรียนอะ เสียง ทุกคนฟังเสียงอะนะ มันไม่เหมือนเสียงซอมบี้นะ มันไม่เหมือนเสียงซองธรรมดานะ โอ้โห เอ้ย ดีน่าเห็นก่อน เรียบร้อยฮะ ตุ๋ย ตุ๋ยตูดนี่เป็นอะไรที่ชอบมากเลย บวกกันนี่ ไม่ค่อยจะสู้หรอก หลอยเอานี่โคตรเก่ง <laughs> โอ้โห หมดบ้านเลย แล้วเมื่อไหร่ก็จะเข้ากันทุย แล้วเมื่อไหร่จะเข้ากันมาครับเนี่ย โอ้โห สกอร์ขาดมากตอนนี้ 104 105 ต่อ 59 ป๊าด อุ๊ย ยิงไม่โดนเลย ปกติมุมรถไฟมุมนี้มันยิงโคตรยากเลยนะ ทำไมเขาพากันยิงง่ายจังวะ โอ้โห อันนี้ก็จะใกล้จะจบเกมซะละ 111 ตัวแล้ว เราน่าจะเอา 160 ยาวๆ คลิป แต่ก็ช่างเถอะ คลิปมันจะยาวเกินไป อุ้ย โอ้โห แวบมา เรียบร้อยฮะ ไปคุยกับรากมะม่วง <laughs> อุ้ย 119 นะฮะ เราจะปิดวินได้หรือเปล่า เอ้ย ขอ อุ้ย ไม่ได้ ก็โอเคครับผม ก็ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม